สวัสดีค่ะ ก็จะมาแนะนำเครื่องเล่นคาร์ดิโอนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เครื่องแรกก็จะเป็นการปั่นจักรยานไฟฟ้านะคะ การปั่นจักรยานไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งจะทำให้เราได้ความมีสมาธิมากเลยนะคะ ตัวนี้เลย และที่สำคัญสมาธินี่แค่เป็นส่วนประกอบนะคะ แต่การ burn นี่อันดับต้นๆเลยนะคะ ต้นขาก็จะกระชับขึ้นด้วยนะคะ ไปลองเล่นดูได้เลยจ้า ต่อมาก็จะเป็นการเดินวงรีนะคะ วงรีนี่ขออนุญาตเรียกแบบไทยๆแล้วกัน ถ้าเจอเครื่องแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม แล้วก็น้ำหนักตัวเยอะ ต้องการที่จะลดน้ำหนักนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตัวนี้จะลดแรงโน้มถ่วงข้อต่อ ของหัวเข่านะคะ ทำให้เรารู้สึกไม่บาดเจ็บเวลาที่เราออกแรงเดินนะคะ มันจะช่วย support ให้เราไม่รู้สึกว่าออกแรงกระแทกบริเวณหัวเข่ารอยข้อต่อมากนักนะคะ เป็นการ burn ที่ช่วยในการลดน้ำหนักได้เยอะเลยนะคะ ถ้าใครเห็นเครื่องนี้ก็ตรงเข้าไปได้เลยนะคะ ไปลองดูได้เลยจ้า มาต่อกันที่เครื่องสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการก้าวขึ้นบันไดไฟฟ้านะคะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครที่มีแนวโน้มที่จะเป็นเบาหวานหรือกลัวความเสี่ยงเบาหวาน ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการ burn ที่ช่วย ลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ หัวใจก็ทำงานได้ดีด้วยนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก แล้วก็มีแนวโน้มเรื่องของเบาหวานนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ไม่ต้องปรับระดับความเร็วมากนัก ค่อยๆลองดูก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเจอเครื่องนี้แล้วไปลองทดลองเล่นดูก่อนนะคะ แต่อยากจะแนะนำว่าทุกรูปแบบของการใช้เครื่องคาร์ดิโอเนี่ยอยากให้ทำสม่ำเสมอนะคะ ค่อยๆปรับเวลาจาก 10 นาที วันนี้พรุ่งนี้ 15 20 แล้วก็ 30 ไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่านอกจากจะได้หุ่นดีแล้ว สุขภาพก็ดีแล้วก็หัวใจทำงานโอเคมากเลยนะคะ ทั้ง 3 แบบ 3 สไตล์ นี่แค่บางส่วนนะคะ ไม่ได้เอามา ทั้งหมดนะ ไปลองดูได้เลยนะจ๊ะ ส่วนใครที่เข้ามาดูแล้ว คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือมีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยจ้า